สาธุ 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 Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. ข้าพเจ้าอินทร์ขอนอบน้อมเข้าถึง พระพุทธเจ้ากับทั้งพระธรรมพระอริยสงฆ์และครูบาอาจารย์องค์หลวงปู่ไม อินทสิริ ขอน้อมนำปฏิปทาขององค์ท่านมาเผยแพร่เพื่อให้แก่ลูกศิษย์ลูกหาได้นำไปใช้ ขอบูชาพระผู้มีพระภาคเจ้า ครูบาอาจารย์ทุกระดับชั้นถึง 1,500 พระองค์จงมาช่วยเหลือตัวข้าพเจ้าบัดนี้ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปตลอดชาติตลอดชีวิตแห่งข้าพเจ้าทั้งหลาย สาธุ Buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ นภยกายะยัง แวดล้อมกำบังตัวข้าพเจ้า Arahaṃ พระอนิจจัง พระอนัตตา พระวิสุทธิมาตั้งอยู่เบื้องซ้าย พระวินัยมาตั้งอยู่เบื้องขวา พระปรมัตถ์มาตั้งอยู่ตรงกลางตัวข้าพเจ้า ชั่วหลับชั่วตื่นชั่วคืนจวนแจ้ง Itipi so bhagavā ข้าพเจ้าขอนอบน้อมอัญเชิญ อาราธนามาตั้งอยู่กลางกระหม่อมเกศา ทั้งคุณพระพุทธพระธรรม ธัมมัง ญาณัง ทั้งคุณพระบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์มาให้ศีล ทั้งอินทร์พรหมและยมการ พระจตุโลกบาลทั้งสี่ พระสารีบุตร ทั้งพระพุทธพระธรรม พระควัม พระเจดีย์ พระอัคคี พญาคงคา แม่โพสพ พระฤาษีทั้งแปดพระองค์ รวมถึงปู่ชีวกกมลพัฒน์ ขอจงพบแต่บันดาล อันข้าพเจ้าได้ระลึกและคิดถึงทุกพระองค์ จงลงมาช่วยข้าพเจ้าบัดนี้ด้วยเทอญ พระพุทธคุณัง ธัมมคุณัง สังฆคุณัง พระแวดล้อมกำบังตัวข้าพเจ้า บังกันดังสรณังคัจฉามิ ธัมมังแวดล้อมกำบังตัวข้าพเจ้า บังกันดังสรณังคัจฉามิ สังฆังแวดล้อมกำบังตัวข้าพเจ้า บัดนี้เดี๋ยวนี้เทอญ Imaṃ āyathabhavaṃ sārādhiyāmi. Imaṃ āyaṃ tabbaṃ pasāsā pasālithāya อา อา อิ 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 อุ อู ปู ปู ผู ผู เอ ไอ โอ เอา อัง อา นอกจากนี้มีพระคาถาสำหรับค้าขายจบและ3จบ พุทธังพาหุชนานังเอหิจิตังเอหิมนุสสานังเอหิลาภังเอหิเมตตาชมพูทิเปมนุสสานังอิทิติโยปุริโส จิตังพันธังเอหิพุทธังพาหุชนานังเอหิจิตังเอหิมนุสสานังเอหิลาภังเอหิเมตตาชมพูทิเปมนุสสานังอิทิติโยปุริโสจิตังพันธังเอหิ พุทธังพาหุชนานังเอหิจิตังเอหิมนุสสานังเอหิลาภังเอหิเมตตาชมพูติเปมนุสสานังอิทิติโยปุริโสจิตังพันธังเอหิพุทธังพาหุชนานังเอหิจิตังเอหิมนุสสานังเอหิลาภังเอหิเมตตาชมพูติเป มนุสสานังอิทิติโยปุริโสจิตังพันธังเอหิพุทธังพาหุชนานังเอหิจิตังเอหิมนุสสานังเอหิลาภังเอหิเมตตาชมพูติเปมนุสสานังอิทิติโยปุริโสจิตังพันธังเอหิพุทธังพาหุชนานังเอหิจิตังเอหิมนุสสานังเอหิลาภังเอหิเมตตาชมพูติเปมนุสสานังอิติติโยปุริโสจิตังมันทังเอหิพุทธังภาหุชนานังเอหิจิตังเอหิมนุสสานังเอหิลาภังเอหิเมตตาชมพูติเปมนุสสานังอิติติโยปุริโสจิตังมันทังเอหิพุทธังภาหุชนานัง เอหิจิตังเอหิมนุสสานังเอหิลาภังเอหิเมตตาชมพูติเปมนุสสานังอิติติโยปุริโส จิตังพระคาถาที่องค์หลวงปู่ไมเมตตา บันทึกทำไว้ก็คือพระคาถาเมตตาพุทธเมตตาจิตังมามาพุทธานุภาเวนะธัมมาเมตตาจิตังมามา จิตังมามาธัมมาธัมมาเมตตาจิตังธัมมาเมตตาธัมมานุภาเวนะสังฆเมตตาจิตังมามาสังฆานุภาเวนะพุทธเมตตาจิตังมามาพุทธานุภาเวนะธัมมาเมตตาจิตังมามาธัมมานุภาเวนะสังฆเมตตาจิตังมามาสังฆาสังฆานุภาเวนะพุทธเมตตาจิตังมามาพุทธานุภาเวนะธัมมาเมตตาจิตังมามาธัมมาธัมมานุภาเวนะสังฆเมตตาจิตังมามาสังฆาสังฆานุภาเวนาบทนี้สำหรับพรมน้ำมนต์ค้าขายทั่วไปตรงนี้ก็ต้องมีอีกส่วนหนึ่งนะเกี่ยวกับ เคล็ดลับที่หลวงปู่ใหม่ท่านได้เมตตาไว้ก็คือจะต้องอธิษฐานใส่บาตร และเอานะคาถาบทนี้ไปพรมสินค้าทั้งหลายบทนี้ก็ขอน้อมบูชาและระลึกนึกถึงคุณครูบาอาจารย์องค์หลวงปู่ใหม่อินทสิริข้าพเจ้าอินทร์ขอนอบน้อมบูชาสาธุสาธุสาธุ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนัมมามิปุมาอินทสิริมหาเถเรปมาเทนะทวรัตนกเยกตังสัพพะละตังขมาตุโนพันเตปุมาอินทสิริมหาเถเรปมาเทนะทวรัตนกเยกตังสัพพะละตังขมาตุโนพันเตปุมาอินทสิริมหาเถเรปมาเทนะทวรัตนกเยกตังสัพพะละตังขมาตุโนพันเตยถาตังติมาตังกเสตังสัมปติสามีนาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสเปยคาปรายันติพรหมาจมหาเทวา อภิลภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลโปภวันตุเมมิเตภาหุหติพุทธมาอาอุนะโมพุทธายาวิลาทายโยวิลโคนายังวิลหิงสาวิลทาสีวิลทาสาวิลอิทิโยพุทธสามานิมามาพุทธสาสวะโหมสัมปติสามีเพ่งเพ่งภาพาหาหรือลืออิตินาหิพัตนาชาเลติสวหายะโอมเพ่ง